โรงเจบ้วนชุนตั๊ว จัดพิธีสวดมนต์ไหว้พระจันทร์ พร้อมเชิญชวนร่วมงานเทศกาลกินเจ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
เสียง โยม มี
โรงเจบ้วนชุนตั๊ว เป็นโรงเจเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเชิงสะพานกรุงเทพ จัดเป็นหนึ่งในโรงเจชื่อดังย่านฝั่งธน จากคำบอกเล่าน่าจะสร้างในสมัยรัชกาลที่ สาม ที่นี่ยังมีสถาปัตยกรรมจีนอันงดงามทั้งภาพวาดและปูนปั้นนูนต่ำ รวมทั้งมีเทพเจ้าจีนหลายองค์ที่ผู้คนย่านนี้นับถือมากราบไหว้บูชาอยู่ไม่ขาดสาย
โลโลโลปะไสยติหอหอปะไสยติตอระตอระติเทติ จิกุลาเยเตวะ โกโลโกโลเสรีซอลาซอลาเสรีเสรีสุโลสุโลโหติเย โหทองันตอติตาไวติจิงตอหอน จงของจูเย็นเซงหากินเร็วต่างทีตั้งตีบูชาเปียกสียงใจเป่ามูลเลง
โรงเจบ้วนชุนตั๊วยังเคร่งครัดประกอบศาสนกิจในเทศกาลสำคัญ สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เช่นวันพระและวันไหว้พระจันทร์ของคนเชื้อสายจีน ได้มีการสวดมนต์และแจกผลไม้ที่ถวายองค์เทพแล้วในพิธี ให้แก่ชาวชุมชนย่านใกล้เคียง ได้นำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลกันถ้วนหน้า
ประเพณีไหว้พระจันทร์เนี่ยเออมันมีมาตั้งนานแล้วในประเทศจีนประเทศจีนเนี่ยก็มีสี่ฤดูฤดูนี้ของประเทศจีนก็คือเข้าตามฤดูใบไม้ร่วงเพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมของจีนเนี่ยก็คือว่ามันหลังจาก เก็บจากจากเก็บเกี่ยวข้าวอะไรแล้วมันเข้าช่วงกลางฤดู กลางฤดูใบไม้ร่วงก็คือเป็นฤดูของเขาเพราะฉะนั้นก็เราต้องขอทำความเข้าใจกันตรงนี้นิดนึงก่อนว่ามันประเทศจีนเรามีสี่ฤดู บางที่บางบางที่บางจุดหรือบางอำเภอหรือว่าในบางที่เขาก็จะจัด ประเพณีนี้ยิ่งใหญ่บางที่ก็อาจจะมีเชิดสิงโตหรืออาจจะมีแขวนโคมแดงอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ แต่ละสถานที่อันนี้คือประเพณีที่ความเป็นมาของจีนส่วนการไหว้พระจันทร์ การไหว้พระจันทร์เนี่ยมันมีตั้งมาตั้งแต่เริ่มสมัยยาวนานแล้วตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนะราชวงศ์ฮั่นเนี่ยมีการไหว้พระจันทร์เพราะ เขาถือว่า จะมีเทพธิดาหรือนางฟ้าหรือว่า เทพเนี่ยสิงสถิตอยู่ที่บนดวงจันทร์ ซึ่งว่าคอยดูแลปกปักคุ้มครองของคนจีนเพราะฉะนั้นพอถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กันที่ สิบห้าค่ำเดือนแปดของปฏิทินจีน ปฏิทินจีนปุ๊บพอถึงไหว้พระจันทร์เนี่ยชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาจะไหว้เพื่อเป็นการขอบคุณที่ว่าเออเทพนางฟ้าหรือว่าเทพบางคนเขาเรียกว่าไทไทอิมนะไทอิมแจกุนคอยดูแลแล้วก็ว่าชื่อว่าธัญพืชให้ผลเจริญงอกงามได้ผลเพราะฉะนั้นก็เลยมีการไหว้พระจันทร์การไหว้พระจันทร์เนี่ยก็จะเริ่มในตอนหัวค่ำหลังจากที่ว่าพระจะเริ่มโผล่ขึ้นจาก ขอบฟ้าแล้วก็ตั้งฐานไหว้พระจันทร์ไป ไหว้ไปบางคนก็อาจจะไหว้ไปถึงก่อนที่ว่าจะเข้ายามใหม่หรือว่าก่อนที่พระจันทร์จะคล้อยลงนะก็จะไหว้ไปเรื่อยๆแต่บางคนก็จะไหว้ถึงว่าแค่ทุ่มหมดแล้วก็ไหว้พระจันทร์ลากันเพราะการไหว้พระจันทร์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีของไหว้พระจันทร์ก็เป็นพวกขนมมั่งขนมไหว้พระจันทร์มั่งอะไรมั่งอย่างนี้ก็จะมีการแล้วก็จะกินกันแล้วก็พระจันทร์ในเดือนเดือนแปดของจีนเนี่ยเป็นฤดูกาลมันเปลี่ยนไปแล้วคือท้องฟ้ามันสดใสปลอดสว่างธรรมชาติมันโปร่งก็จะไม่มีอะไรมาบังดวงจันทร์และในดวงจันทร์ในเดือนสิบห้าค่ำเดือนแปดเนี่ยเป็นดวงจันทร์ที่สว่างไสว สวยงามก็จะมีการมาชมจันทร์กันมีกินขนมไหว้พระจันทร์กันอะไรอย่างนี้ณโรงเจแห่งนี้โปรดปักปักคุ้มครองให้ญาติโยมและคณะกรรมการทุกท่าน ประธานของมูลนิธิจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปณิธานธนสาสมบัติทุกประการเทอญ
โรงเจบ้วนชุนตั๊ว ถูกสร้างโดยชาวจีนแผ่นดินใหญ่สมัยรัชกาลที่สาม มีนามเดิมชื่อศาลเจ้าหวันชุนหรือหมื่นวสันต์ เป็นศาสนาจีนที่มีศิลปะเก่าแก่ มีองค์เทพเจ้าจีนที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายองค์ เหมาะกับนักครีเอเตอร์สายมู ในช่วงเทศกาลกินเจ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ทางโรงเจบ้วนชุนตั๊วได้ทำการแจกอาหารเจฟรี แก่ผู้ที่มาทำบุญไหว้เจ้าในสถานที่แห่งนี้
สำหรับศาลเจ้า Buanchuntua นี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมในงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่เรายินดีต้อนรับผู้ที่มาร่วมทำบุญกับศาลเจ้านี้นะครับ เราช่วงค่ำเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงงิ้วนะครับ แล้วก็ให้ผู้ที่สนใจในการชมเรื่องของการแสดงงิ้วทางศาลเจ้า Buanchuntua ก็มีแสดงงิ้ว แล้วก็มีสิงโต แล้วก็มีการจัดร้านค้าโดยบริเวณรอบๆ เป็นคล้ายๆกับถนนคนเดินนะครับ ก็ยังไงใครที่มีโอกาสก็แวะมาในงานเทศกาลกินเจในวันที่ สอง ตุลาจนถึงวันที่ สิบสอง ตุลานะครับ สถานที่ตั้งอยู่ที่
สะพานกรุงเทพ
สะพานตีสะพานกรุงเทพฝั่งธนบุรีครับ